การรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์ในข้อใดนะครับเป็น เป็นเหตุให้เกิดไตรโซมีนะครับ เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะพูดถึงข้อนี้ด้วยแล้วก็จะพูดถึงความแปรผันของการดัดแปลงข้อสอบ จากข้อนี้ไปเป็นข้ออื่นด้วยนะครับมันจะได้จบในทีเดียวเลยนะครับจะต้องจะได้ไม่ต้องไปไล่ทำเยอะนะครับ คำว่าไตรนะทุกคนก็รู้ดีนะครับนะพี่เชื่อว่าคนที่มาในแนวนี้นะครับ ก็นะครับมักจะ ได้ชีวะในส่วนใหญ่ก็ได้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับนะไตรแปลว่าสามนะครับโซมี่ก็มาจากโครโมโซมนะครับเพราะฉะนั้นโครโมโซมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะครับ มันจะอยู่เป็นคู่ๆเนาะนะครับ อย่างนี้นะครับ งั้นนะครับเนี่ยคือปกตินะครับมันจะมีคู่ๆนะพี่ตุ๊กก็อย่างเช่นเป็นคู่ที่ห้าคู่ที่หกอะไรเงี้ยพี่สมมติขึ้นมาเล่นๆนะ โครโมโซมถ้าในมนุษย์เนี่ยนะจะมีทั้งหมดนะสี่สิบ สี่สิบหกแท่งนะครับ หรือยี่สิบสามคู่นะ อ่าสี่สิบหกแท่งหรือยี่สิบสามคู่นะครับมันก็จะแบ่งเป็นสองประเภทใช่ไหมเป็น โครโมโซมที่เรียกว่าเป็นโครโมโซมร่างกายนะครับกับเป็นโครโมโซมเพศนะครับ ทีนี้นะครับปกติเนี่ยนะหนึ่งคู่มันจะมีสองนะครับแต่คำว่าไตรเนี่ยมันมันเป็นความผิดปกตินะ นะคำว่าไตรเนี่ยมันจะขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเนี่ยพี่ตุ๊กเขียนรูปให้ดูแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้มันเป็นความผิดปกตินะ อ่างั้นเดี๋ยวเรามาแจงก่อนนะนะสำหรับพื้นฐานเนี่ยที่น้องจะต้องมีเรื่องพวกนี้ก็คือว่านะครับ เนี่ยเช่นเป็นคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามอะไรแบบนี้นะครับ นะถ้าน้องเห็นแบบนี้นะครับมันคือภาวะปกติของมันนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่น้องต้องรู้ก็คือเวลาพี่ตุ๊กเขียนแบบนี้นะครับเช่นถ้าพี่ตุ๊กแสดงว่าเป็นคู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ที่สองนะครับคู่ที่สามอย่างนี้นะครับแล้วพี่ตุ๊กขอละไว้นะครับซึ่งในที่นี้ มันมีทั้งหมดนะถ้าเป็นมนุษย์นะพี่ตุ๊กขอใช้เป็นมนุษย์นะครับมนุษย์ก็จะมีทั้งหมดสี่สิบหกใช่ไหม พี่ขอละไปถึง คู่ที่นะครับสี่ คู่ที่ยี่สิบสามเด็นะครับคู่ที่ยี่สิบสามนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสามคู่นะครับคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามคู่หรือหรือสี่สิบหกแท่งนะครับอ่านี่คือโครโมโซมปกติถ้าแบบนี้คือปกติถ้าน้องเห็นนะน้องต้องรู้เลยว่ามันมันคือปกติ โอเคไหมครับนี้ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับมันมีแทรกขึ้นมาคู่ใดคู่หนึ่งนะครับมันกลายเป็นสามแบบนี้ อย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าอันนี้คือผิด อ่าผิดปกตินะครับผิดปกติ อ่านะครับอ่างั้นแต่ละคู่นะมันจะมีแค่สองทีนี้มันจะมีอีกนะครับมันจะมีอีกถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้เห็นแบบนี้นะครับน้องเห็นแบบนี้นะครับ หลักอย่างเงี้ยนะครับน้องก็บอกว่าอันนี้เป็นคู่ที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นคู่ที่สอง อันนี้เป็นคู่ที่สามนะครับแล้วพี่ตุ๊กขอละเอาไว้นะครับ ให้น้องเห็นก่อนเวลาน้องนับเนี่ยน้องนับที่จุกมันนะครับเนี่ยหนึ่งจุกเนี่ยคือคือหนึ่งหนึ่งแท่งนะครับอีกหนึ่งจุกนี่คืออีกหนึ่งแท่งนะครับงั้นคู่ที่หนึ่งเนี่ยยังปกติอยู่นะ นะก็คือมีสองแท่งนะ อันนี้เหมือนกันครับคู่ที่สองก็หนึ่งนะครับสองนะครับก็ปกตินะครับ หนึ่งนะครับสองนะครับก็ปกตินะครับ อ่านะครับน้องต้องนับแท่งให้เป็นก่อนนะครับไอ้ที่มันติดกันเนี่ยมันคือกำลังจะแบ่งตัวนั่นเองนะทุกคนเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ต้องรู้แล้วว่ามันหมายถึงอะไรนะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ตุ๊กสมมติว่านะครับเขาเขียนขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งนะเนี่ยครับขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างเงี้ยมันแปลว่าอันเนี้ยมันผิดปกติแล้วนะครับมันเกินมามันเกินมาหนึ่งแท่ง อย่างเงี้ยแปลว่าคู่ที่สามเนี่ยมันเกินมาหนึ่งแท่ง นะแบบนี้จะเรียกว่าเป็นไตรโซมีนะครับแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นนิยามของไตรโซมีเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองทีนี้นะครับทุกคนก็ต้องรู้ว่านะครับ ไอ้แต่ละคู่เนี่ยนะครับมันจะมาจากพ่อหนึ่งอันนะมาจากพ่ออันหนึ่งนะครับ มาจากแม่อันหนึ่งใช่ปะ อ่ามาจากพ่ออันหนึ่งมาจากแม่อันหนึ่งก็แค่นั้นเองนะครับงั้นมาจากพ่อเนี่ยนะต้องมีทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะครับมันมีทั้งหมดยี่สิบสามคู่ใช่ปะล่ะนะครับ ทีนี้อ่ะพี่พูดถึงปกติก่อนแล้วกันนะครับปกติเนี่ยนะครับเราก็บอกว่าเรามีทั้งหมดอ่ะสี่สิบหกใช่ไหม ในหนึ่งเซลล์เนี่ยนะครับเรามีทั้งหมดสี่สิบหกนะครับ ในหนึ่งเซลล์เรามีทั้งหมดมีโครโมโซมทั้งหมดอ่ะสี่สิบหกแท่ง อันนี้คือเซลล์ปกตินะทีนี้เวลาที่มันแบ่งตัวนะครับ นะแบ่งตัวเนี่ยมันจริงมันมีชื่อด้วยนะแต่พี่ขอไม่พูดถึงก่อนแล้วกันนะครับ เวลาที่มันกลายเป็นเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันจะเหลือแค่ยี่สิบสามนะครับพี่ขอวาดนี้แล้วกันนะนะครับ อ่านะครับงั้นโครโมโซมเนี่ยมันต้องลดลงนะครับมันจะเหลือครึ่งหนึ่งนะครับโอเคไหมนะครับถ้ามันอยู่ใน ผู้ชายนะมันจะเหลือยี่สิบสามนะครับและในผู้หญิงก็คือยี่สิบสามนะครับแล้วเวลาเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันจะกลายไปเป็น ไปเป็นคนขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นหนึ่งเซลล์แล้วกลายเป็นสี่สิบหก อ่าเรายังไม่เอาชื่อก่อนนะ นะครับงั้นยี่สิบสามเจอยี่สิบสามกลายเป็นสี่สิบหกนี่คือหนึ่งเซลล์นะครับ ตอนที่มีการปฏิสนธินะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาเรียกนะครับแบบนี้นะครับว่านะครับ มันคือ n นั่นเองนะครับ n นะเราเรียกเป็น n นะครับ n เนี่ยนะครับถ้าปกติเนี่ยมันจะมีสี่สิบหกเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็น สอง เอ็น เท่ากับสี่สิบหก นะครับ n เนี่ยมันคือจำนวนชุดนะครับจำนวนชุดที่มาจากพ่อครึ่งหนึ่งจากแม่ครึ่งหนึ่งนะครับที่เรากลับไปดู choice นะครับพี่ขอเข้าไปที่ choice เลยแล้วกันนะ เพราะน้องเห็นว่านะครับต่อให้ เราแบบว่าไม่ได้มีความรู้เท่าไหร่นะครับน้องพอจะตัด choice ได้ เหมือนเดิมนะครับน้องจะเห็นว่านะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตามนะครับน้องลองดูทรงของของคนอื่นๆเขานะครับมันจะมีนะน้องดูนะ มันจะมี choice หนึ่ง choice สองน้องสังเกตดีนะคนอื่นเขาจะเป็น n n n บวกหนึ่ง n ลบหนึ่งกันหมดแต่ choice หนึ่งเนี่ยเป็น n กับ สอง เอ็น นะครับงั้นตัวที่แปลกที่สุดเนี่ยน้องก็ออกซะก่อนนะ choice หนึ่งเนี่ย โอเคไหมนะครับเนี่ยมันยังคงใช้หลักการนี้ได้อยู่นะครับทีนี้ n เนี่ยในภาวะปกติเนี่ยมันต้องเป็น n คูณ n เครื่องหมาย n เนี่ยไม่ใช่คูณนะมันคือมันคือการเอามารวมกันนั่นเองนะครับในความหมายของเขานะครับสัญลักษณ์ตรงนี้น้องต้องรู้ก่อนหรือคาดเดาได้ว่ามันหมายถึงอะไรนะครับเครื่องหมายคูณในแต่ละ choice เนี่ยมันคือมาจากพ่อส่วนหนึ่งมาจากแม่ส่วนหนึ่ง นะมาจากสเปิร์มกับมาจากไข่นะครับแล้วมาเจอกันนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าปกติเนี่ยมันต้องเป็น n กับ n นะครับนี่คือปกติก่อน นี่ไตรโซมีเนี่ยมันแค่มีแค่หนึ่งคู่นะครับ จะเป็นคู่ใดคู่หนึ่งก็ได้นะครับมันแค่หนึ่ง หนึ่งคู่แล้วในที่นี้นะครับพี่เกินมาที่คู่ที่สาม เกินมาหนึ่ง งั้นปกติมันเป็น n บวกมันเป็น n คูณกับ n อยู่ใช่ไหมครับงั้นเกินมาหนึ่งเนี่ย มันก็คือ n บวกหนึ่งนั่นเอง นะมันมีอยู่แค่นี้ครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เนี่ยครับก็จะตอบได้เลยนะจริงๆตรงนี้นะครับก็มันง่ายๆเองนะครับงั้นคนอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นไม่ได้นะน้องดูดิ ไตรนี่มันต้องเป็นสามใช่ไหมนะครับมันต้องเกินมานะครับงั้นลบนะก็ไม่ควรจะตอบแล้วนะครับน้องเห็นไหมนะครับใช่ไหม นะครับบวกหนึ่งทั้งคู่นี่ก็เกิน เกินมาสองเลยนะครับงั้นมันก็ไม่ใช่นะครับมันต้องเกินมาแค่หนึ่งเดียวนะครับมันก็จะตอบได้เลยนะครับส่วนอันนี้คือเกินมาทั้งชุดเลยนะอันนี้มันก็จะไม่ใช่มนุษย์เอานะครับเพราะนั้นก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับในเรื่องของชีววิทยาเนี่ยนะครับในเรื่องพวกนี้ หลายคนเวลาเจอโจทย์พวกนี้นะครับจะข้ามไปนะครับพออะไรก็ตามที่มันไปแตะเรื่องคำนวณ พอมีเรื่องเกี่ยวกับคำนวณนิดนึงนะครับพี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะข้ามไปเลยนะครับสำหรับชีววิทยานะครับ แต่พี่จะบอกว่าเรื่องนี้นะครับเรื่องพันธุศาสตร์หรือเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ นั่นรวมถึงเรื่องการแบ่งเซลล์พวกนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม ไมโทซิสไมโอซิสอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเข้าใจเนี่ยพี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะปัดทิ้งหมด นะครับแล้วไปเล่นพวกที่มันท่องนะครับเช่นเรื่องเซลล์เรื่องอะไรก็ตามนะครับที่มันเป็นการท่องเป็นส่วนใหญ่นะครับ จุดนี้แหละคือจุดที่แตกต่างนะครับจุดนี้แหละคือจุดที่ทำคะแนน นะครับซึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ตุ๊กขอสอนต่อนิดนึงที่ในกรณีของเรามาทวนเนื้อหาต่อนิดนึงนะครับพี่จะสรุปสั้นๆแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ เรื่องพวกนี้ไม่ควรจะเรียนนานนะครับเรื่องพวกนี้ไม่ควรจะเรียนนานนะครับเพราะเรียนนานแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ ง่วงนอนได้นะครับที่น้องเห็นว่ามันจะเกินคู่ไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นเลยนะครับ ถ้าเป็นคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสองเนี่ยเขาจะมีศัพท์เฉพาะนะครับที่เรากลับมาทวนอีกทีนะ เพราะฉะนั้นนะครับไอ้คู่ที่หนึ่งจนถึงคู่ที่ยี่สิบสองเนี่ยเขาจะมีศัพท์เฉพาะนะครับเรียกว่าโครโมโซมร่างกายเนาะ หรือภาษาอังกฤษเขาใช้ว่าออโตโซมนะครับ พี่ว่าหลายคนรู้แล้วและหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับ เหมือนกันนะเหมือนกับทุกวิชานะครับเพราะหลายคนเนี่ย ก็ยังขี้เกียจท่องอยู่ไว้ไปเก็บตอนท้ายๆนะครับแล้วส่วนใหญ่มันจบด้วยกันท่องไม่ทันหรืออะไรนะครับปีนี้นะครับชีววิทยาของพี่ตุ๊กเนี่ยนะครับใครที่ไม่ทันเนี่ยมาเก็บกับพี่ตุ๊กได้นะครับเหมือนเดิมอะวันเดียวเนี่ยจบนะครับวันเดียวจะต้องจบนะครับ รวมถึงเรื่องข้อสอบต่างๆเนี่ยพี่จะบอกให้ว่าน้องควรจะทำอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับข้อสอบพวกนั้นนะครับ เหมือนเดิมนะชีววิทยานะครับเนื่องจากว่า มันมีการลดจำนวนข้อสอบลงนะครับจากเดิมเนี่ยวันนั้นน้องไม่ต้องตกใจว่าคะแนนผลรวมมันขึ้น มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะจำนวนข้อแต่เดิมเนี่ยมันเคยเป็นหนึ่งร้อยข้อมาก่อน แล้วมันลดลงมาเหลือแปดสิบข้อและจนปัจจุบันเนี่ยมันเหลือประมาณสามสิบกว่าข้อนะครับถ้าจะไม่ผิดนะสามสิบหรือสี่สิบข้อนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนข้อสอบมันลดลงมานะครับเวลาเท่าเดิมคนส่วนใหญ่ทำคะแนนได้เพิ่มขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไปต่อนะครับส่วนโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบสามคือโครโมโซมเพศนะเนี่ยอันนี้นะครับ หรือเซ็กโครโมโซมนะครับ เอาละนะครับทีนี้นะครับแน่นอน มันจะเกินตรงส่วนไหนก็ได้นะครับถ้ามันเกินมาอยู่ในคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบเอ็ดโทษทีถ้ามันเกินมาในส่วนของคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสองเนี่ย นะครับก็ได้นะครับเช่นหนึ่งในนั้นนะครับมันคือคู่ที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเอง นะครับ คู่ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเกินมาหนึ่งนะครับ อันนั้นนะครับซึ่งน้องๆน่าจะท่องกันมานะอันนี้นะมันคือดาวน์ซินโดรมนะครับหรือเขาจะเรียกเป็นภาษาว่า ไตรโซมียี่สิบเอ็ดนะครับ ไตรโซมีนะครับ ยี่สิบเอ็ด เรื่องมันนะครับถ้ามันเป็นคู่ที่เท่าไหร่น้องก็ใส่ไปว่าไตรโซมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปตามคู่นะครับทีนี้ถ้ามันอยู่ในคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสองมันอยู่ในส่วนของความผิดปกติบนออโตโซมถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเป็นคู่ที่ยี่สิบสามถามว่าได้ไหมมันก็นับเป็นไตรโซมีด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือนะครับถ้าพี่เขียนอย่างนี้นะครับแล้วพี่บอกว่ามันเป็นคู่ที่ยี่สิบสามแบบนี้มันคือโครโมโซมเพศนะแล้วถ้ามันแท่งมันเท่าๆกันเนี่ยมันจะเป็น x กับ x ถูกต้องไหมอ่านะครับอ่าพี่เขียนอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าอันหนึ่งอันหนึ่งยาวและอันหนึ่งสั้นนะครับอันยาวมันจะเป็น x และอันสั้นจะเป็น y นะอันนี้พี่หมายถึงคู่ที่ยี่สิบสามนะอันนี้คือเป็นสองเวอร์ชันนะครับถ้าเกิดว่ามันเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็แล้วแต่ว่ายังไงนะครับสมมุติว่าอยู่ดีๆมันมี y เกินมาหนึ่งนะครับอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นไตรโซมีประเภทหนึ่งนะครับเป็น x y y อย่างเงี้ยนะครับมันชื่อโรคว่าชื่ออะไรน้องไป search เอาเองนะครับน้องไปพิมพ์หาข้อมูลเอาเองนะทุกคนเข้าใจนะหรือบางทีพี่อาจจะบอกว่าอันนี้มันเกินมามี x เกินมาอีกหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดปกติถือว่าเป็นไตรโซมีประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะส่วนเรื่องเรื่องชื่อเรียกหรือว่าอะไรต่างๆนะครับน้องก็ไปกดดูได้นะครับข้อมูลความจำพี่ยังไม่เน้นมันนะครับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้อาจจะพูดถึงอะไรต่อนะครับเรื่องนี้นะครับมันจะนำไปสู่การแปรผันของข้อสอบได้อีกต่อไปนะครับเช่นต้นกำเนิดของมันเนี่ยมาจากความผิดปกติจากสิ่งใดนะครับเขาก็ชอบเล่นกันนะพี่มายี่ตรงนี้นะครับมาจากไข่หรือมาจากสเปิร์มนะครับเกิดจากขั้นตอนไหนนะครับไมโอซิสหนึ่งไมโอซิสสองนู่นนี่นั่นนะครับเห็นไหมนะครับน้องจะเห็นว่าเรื่องจากพันธุศาสตร์เนี่ยมันสามารถไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเซลล์การแบ่งเซลล์และความผิดปกติต่างๆเนี่ยนะครับก็นำไปดัดแปลงให้เป็นข้อสอบที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะครับและเคยออกข้อสอบมาแล้วด้วยนะครับ